ครับเพื่อนๆพี่น้องใน Facebook YouTube TikTok และเลียวครับ วันนี้ผมนะครับฮิวโก้รถบ้านครับ พามาชมนะครับ Toyota Mighty X ตอนเดียวครับปี สามแปด นะครับคันนี้ปี สามแปด ไปจดใหม่นะครับ ไปโอนมาเป็นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ รับประกันการโอนได้เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้สีครับเพิ่งเก็บมาใหม่นะครับ สีเพิ่งทำครับนะครับรถเก่าก็ต้องทำสีใหม่ครับให้ดูสวยดูดีครับ ประตูนะครับ เดิมนะครับครับ เหลี่ยมเดิมนะครับ ของเดิมมันยังอยู่ครบนะครับ แผงประตูนี่นะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ให้อย่างดีนะครับ สวย ขอบภายในครับรถไม่คว่ำไม่หงายครับ <laughs> รถนะครับ ไม่มีรอยชนนะครับ ไม่คว่ำครับ อาร์คยังอยู่สติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ อ่า ข้างหลังครับยังสวยดีนะครับ ไม่ผุนะครับ ถึงข้างหลังโอเคนะครับ เบาะนะครับ เบาะขาดนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้ครับยังมาทำเพิ่งทำสีเสร็จครับ อันนี้เป็นสีนะครับสีเดิมยางโอเคครับ ใช้ได้นะครับ ดอกยังลึกอยู่ครับ ใช้งานได้อีกนาน กระบะแม็กไลเนอร์ครับ อ่า อันนี้เป็น ทะเบียนเดิมนะครับ ทะเบียนผมไปโอนมานะครับ แจ้งย้ายมาอยู่หนองบัวนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวติดให้ครับ ฝาท้ายครับ สวยครับ บางๆครับ ดูรอบคันครับ ยางสองสองข้างยังดีนะครับ คัสซีก็โอเคครับ สวยนะครับทั้งสองเส้นนะครับคัสซีไม่ผุไม่ดามนะครับ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะครับครับ ต่อไปมาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์นะครับ บอดี้ได้เดิมนะครับ เลขคานหน้ายังอยู่นะครับ เลขคานหน้ายังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้เป็นเดิมนะครับ ไม่เคยชนนะครับ สติ๊กเกอร์ห้องเครื่องนะครับ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ รถโอเคเลยครับ เครื่องระบบไฟติดครบนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อ่าระบบไฟติดครบนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ดูครับติดครบครับ ทั้งสองข้างนะครับติดครบ เดี๋ยวมาดูเครื่องครับ อ่า เครื่องยนต์ครับดูครับ อ่า เครื่องยนต์ดีนะครับไม่ไอไม่พ่นนะครับ นะครับ อ่าต่อไปดูน้ำครับ อ่าน้ำไม่ดันนะครับดูครับ น้ำ โอเคครับ เครื่องสตาร์ทติดได้นะครับ ต่อไปมาดูหมายเลขคัสซีหมายเลขเครื่องก่อนครับ อ่าหมายเลขเครื่องที่สวยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ ครับหมายเลขเครื่องนะครับ สีสวยครับช่องไฟตรงอะไรตรงครับไม่ตีไม่ตอกแน่นอนโอนได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นหมายเลขอ่า ไปหมายเลขคัสซีนะครับ อ่าหมายเลขคัสซีได้สวยครับ เห็นไหมครับหมายเลขคัสซีที่สวยนะครับ โอเคครับ สวย อ่าครับ ท่านใดสนใจครับรถคันนี้ครับต้องการเอาไปใช้งานก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง นะครับ หรือ ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ นะครับ ดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางเข้าโรงเรียนบ้านภูมิบัณฑิตนะครับเอ่อภูมิบัณฑิตนะครับบ้าน ทางเข้าบ้านนารายณ์นะครับ สนใจมาดูได้ครับตอนนี้ยังเหลือเหลือคันเดียวครับที่เพิ่งได้เอามาครับรถหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปรับตัวไทเกอร์อีกคันหนึ่งครับมา เสร็จแล้วก็จะมาให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูเหมือนเดิมครับ ในการรีวิวการใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับทางร้านเรานะครับฮิวโก้รถบ้านนะครับรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับทุกกรณีนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าใครสนใจก็โทรมานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ